มาหนาเพิ่นมาแล้วนะได้เว้ย มันยังเนี่ยโว้
หนูขาวพี่น้อง
หนูขาวหนูขาว เพิ่นเฮ็ดมาเรียบร้อยแล้วนะ
หนูขาว
โอ้จักแต้มนะ
เกลือเกลือแบบให้มันถึกวิธี
มันบ้านปุ๋ยแล้ว
พอได้มาดาดปากท้องเขาอยู่เฮือน มีเมียเฮา
โอ้
เอาครบ
นี่นะพี่น้อง
ขอสองเอา
โอ้ครบว่ะ
เจ้าคนละสาม
โอ้ขอบใจขอบใจใช่
อืมใส่กันเลย
พอดีเลยนี่ กินเหล้าแล้วก็แก้มนุ่นทางนี่นะ
นี่ไม่ปนขึ้น
เดี๋ยวนางเรียนอยู่นี่จะเข้านะทุกคนยังตะเวนลายเมื่อก็จะมาใครลายงัวลายควายก็ชออีก
โอ้ นี่นี่นะเขาว่าผม เขาอยากฆ่าทิมหมดเลยเคยเนี่ย
แหละ
ไล่เลี้ยงไปบัด
เอา กราบทักทายสบายดีทุกคนแล้วก็สวัสดีทุกคนนะนี่เฮาก็สิเดินทางเมื่อนะ ลงผู้ ต่อเสียวนะลงผู้ มีหัวหน้าในพันที่ไม่เฮาถืออีกเลย ลงก็ลงบอลสั้นๆนะถึงปืนถึงมีดถึงหยัง บ่มีอันมือสิจับ ลงแบบสั้นๆเลย พูดในผ่านใหญ่เฮาลงก่อน อันจ้างมาอยู่นี่คือฮอด ตีนผู้กึกเลยได้ <laughs> ขาขึ้นนี่อยากเมื่อยขาลงนี่สบายนะ ใส่แต่เบรกอย่างเดียวขาลงนี่
มือนะ โอ้ยสต๊อกต้นไม้
โอ้ย ผู้แลหอดผู้แลขันมื่น คุ้งกึกเลยแหละ ไปไกลกันบ่ได้นะยันมื่นมันจะต่ำกันลงไปเลย มานาเพิ่นมาแล้วนะได้เว้ย มันยังเนี่ยโว้
หนูขาวพี่น้อง
หนูขาวหนูขาว เพิ่นเฮ็ดมาเรียบร้อยแล้วนะ
หนูขาว
โอ้จักแต้มนะ
มือ
สิบเอ็ด
เอ็ด
มีแต่หนูหวายบ่เว้ย อยู่
งูนั่นแดงตัวนึงแกงทีมครับ
โอ้
ว้าว
ปาโถ
อาจจะเผาบัดเรื่องแล้วบัดนี้
เผาเลยนั่นแหละ
เผาแล้วล่นๆจะหน่อยนี่บ่ต้องเสะ
อืม
เรื่อง
เอาเมื่อเบิดโด
บ่เมื่อได้เลย
เออ
ขัดเผาแล้วมันสิแตก
แฮะ
มาเผาอยู่บ้านพุ่น
โอ้ยมันเสียแล้วมันเน่าแล้ว
มันเน่า มันเน่า
เน่าเน่าเน่า
เน่าเว้ย
เน่าเน่า
เน่าบ่
เออกันเผาไว้มันบ่เน่า
เอารถ
เผาๆล่นๆจะหน่อยเนาะ
อืม
โอ
เผามันสีเหลืองๆนะ
้
เออ
จุ่มที่น้ำได้มาเผามันเหลืองเลย
เอ๊ะเปียกอยู่นะ
แต่ว่ามันแห้งๆนั่น้มาเผา
โอ
โอ้
โอ้สิบเอ็ดแต้มเนาะ โอ้
ครับไปซื้อ
มา
เรื่องไว้
เฮ็ดนี่นี่คักจับมือนี่
อัดมองหนึ่งไปอยู่มองหนึ่ง
เขาบอกว่านัดอยู่นี้น้ำในมันสะอาดนี่ ยังไปนัดบ่แห้งหั่นโอ้ยดีแต่ดีแต่เพิ่นยังได้ยินเฮามา
มาทางลัดพี่แดงใช่
จำว่าจำว่าตึกเจอว้าวว้าวว้าวเด้งว่า
โอ้ โอ้
ช่วงชีวิตจิเมื่อปลากูได้ไปตายแล้วอ่ะ เดี๋ยวเขาก็บอกเขาอ้ยาก
โอ
มันก็ประเทศ
โอ้กินมงมันก็บ่เอิดอีก
อืม
กินกิน
โอ้
หืม
มาสวบเอาสวบเอาเว้ย แนวใด
หิวแห้ง
อยู่แห้งโอ้ย
เบิ่งตะเวนดิ
นี่มันคักเนาะ
จื้อกับหัว
ข่อยเฮ็ดเช่นเจ้าแล้ว เพิ่นเอิ้นเว้ยเว้ยแว่พุ่นว่าอย่าพาอย่าแว่อย่าแว่ นัดบ่หนึ่งไปอยู่บ่หนึ่งเช้า มันสิบ่มี คำนัดกันนี่
ว่าจะเชื่องมีดจะไหว มีดมีดเลย
คอยถือเมียเจ้าอันสิล่มยันเมียเจ้าก็บ่แห้งแล้ว ว้าข่อยสิวีทีมบ่ข่อยคิด
มันมันมันอดเอา
ก็ว่าสิวีทีมก็โอ้ย จะได้ก็อดเอาเมื่อให้มันฮอดเพิ่นให้มันถือเองเด้บัดนี้ ยันบ่ว่าให้หั่นติ
แกว่องสิราคาตกปรับแล้วได้นี่
ซื้อมาใหม่ๆ
จะได้ไปพันเครือตอนนั้นก็บอกอีกแหละ
พันละ
โอ้ย
เขาจะเอาลูกหมูเกีย
เขาว่าสิพันหินหั่นติ
โอ้ย
อ่าเขายังเอาไปลูกหมู
โอ้
ลูกหมูเจียมันเป็นมันหอนมันลืมนะ
ไม่จะได้ใครคนสิทิมซื่อ
มันเด้มันมาเด้
ในพานเพิ่น เพิ่นเฮ็ดมาแบบว่าอย่างดีแล้วเพิ่นบ่ให้จับบ่ให้บายได้ชุดนี้
ละเอง
เผาก็บ่ให้เผาเองเพิ่นจะเผาเองนะ
ให้มันเรื่องๆนะ
โอ้
เพิ่นมีสูตรของเพิ่นหั่นล้าง
โอ้
น้ำเด้อหยังก็จึงเผาเพิ่นว่ามันจึง
ลองลองมึงแต่ว่า
จึงงาม
จะลืมสูตรแล้วผมงันมาว่า มันเป็นทานเขาเผานี่มัน
โอ้
เบิ่งลอง
มีสูตรมีหยังบ่
เอาไม้ข้างเอาไม้ข้างสิเหรอ
บ่มันจะดำนี่เบิ่งเด้อ
โอ้ เอาให้ประเทศโลดสูตรเพิ่นเอา
อ๋อ
คันสูตรตัวนั้นคือบ่ได้ลืมจักเทื่อเว้ย
สูตรกินเหล้าบ่
บ่สูตรหนึ่งค่ะ
สูตรได้บ่
สูตรผลิตนะ <laughs> สูตรนั้นมันไม่ลืมเนาะ
เออ
โอ้
สูตรตัวนั้น
<laughs> มึงไม่ไปบอกไปสอนก็เป็นสูตรนะ
โอ้นุ่งทั้งเตอไปกินมัน โอ้บรรยากาศดำเด้อ
แน่ ตายมันติดกูติสะ
เห็นบ่มันขัดควรไผ่ถือมันจะดำเนาะ
โอ้เด้มแดงเลยเว้ย
มันเป็นทาน มัน
เฮ็ดแล้วนะเขาบ่จับบ่บายดอกเขาบ่ญาติน้ำจากอีก
มันจะมีตัวขาวตัวดำนั่นแหละ เลยห้องใส่เว้อ
ในบ้านใหญ่ว่าอยู่ ไปที่แวที่บ่นะว่าหิวน้ำ
เออให้แว่บ่เฮ้ยโอ้ยเป็นผู้จัดการแท้
หิวน้ำจะไปแวกินน้ำในไสนะหั่น เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่นก็ตามมาครับ
น้ำไม่ใช่น้ำมันเลิกๆมันนี่
อืมน้ำค่อยอาบบางหันตดที่อีก
โอ้ย ใหญ่ก็อาบนะฮะ
อืม อันนี้ยังใครแนะนำครับ
ไปกับพนักกินอีก
อืม
โอ้ยเจ้าของก็ กินใช้เจ้าของว่ะผมว่ากินนี่แหละโอ้ยเจ้าของปากกินอะไรยังเรียบร้อยโอ้ยหมดก็ปาก ปากบ่ได้เลย
โอ้ฮ่าๆคนหน้าเพิ่นเผาเว้ย มันจะไปแล้วด้วยไฟจะดับก่อนเนี่ยกันเนี่ยนะ
เฮาเฮาเฮ็ดทดลองซื่อๆเออ
เอาไว้ครั้งหนึ่งติ แต่แต่ไปนำกันมาปีปีหนึ่งนะเพิ่นหากะเพราหนูมื้อนี้แหละ
ลองเบิ่งลองให้เบิ่งแล้วนะ
แล้วก็เฮ็ด จนจบแต่ได้เพิ่นมาให้จับให้บายอีกนะ โอ้
เดี๋ยวเสียดให้เบิ่ง
อืม เพิ่นเฮ็ดเฮ็ดให้ถึงได้เพิ่น
เออจะถึงบ่ถึงแล้ว
อื ม
จนมาปากันอยู่ผู้
<laughs> คักแหล้ว ใช้ละมืออันกินหรือเปล่า
เออบักอือเนาะ
นี่
ต้มได้ไหมต้มหวาน
ไม่ยังเลย
แม่ล่าง
เผาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน แต่ว่า เป็นผู้
แต่ว่าหัวกระแตเบิดแล้ว
ผู้ชำระนี่ ผู้ชำแหละนี่เป็นนายพรานใหญ่ ไปคั่ว แต่ก็เอือบเกลือเมื่อนะตอนนี้บ่ได้ตากแห้งนะ
นี่
โอ้
โอ้
พูด
พูดเนาะ
อืม พูดดูไว้อะไร
หนูไว้
มีแต่หนูไว้เอาต่อยเนาะ
เออมีหนูไว้ต่อเลย
มีหนูยังมาปนเลย
สิบปลาย
สิบเอ็ด
อืม
ไม่ปวดก็แขน
บ่แม่นหนูอันนั้นปริญญาแต่นี่บ่แม่นเนาะ
ปริญญาและปริญญา
เอาแต่ขี้มันออกเนาะ ตับมันเนี่ยเอาไว้ได้เนาะ
ขี่มันพี่ผม
โอ้ขี้มัน บ่ได้เอาเมื่อให้ปะเฒ่า
ขี่ด้วยว่าบ่เฒ่า
อืม เรากินได้แต่บ่ได้เมาเด้ เห็นละมักหั่นดอกบ่แม่นว่าสิพะโล้นั่นนั่นนี่ดอก เฮากินบ่ได้เฮาเมาเด้ พอเฒ่าเราขอยเมื่อบางหันนั่นนี่แหละละมกเลย
เออ
เราทิ่มแต่โพนมันกับขี้แก่มาแล้ว
โอ้
ขี้ตัวอ่อนๆเอเละหั่นละมกใส่นำกันเลย
บ่จันถือ
เฮ้ยแบตมาสากน้ำเด้อ
ช้าแล้วแหละ
ตัวสีเมือง
ถือโต
อืม
บ่นั้น
อืม เราจะเอาบางนัดปลาเมื่อหน่วยหนึ่งนะ เมื่อฝากไม่เฒ่า
ข้ามึงเลย
<laughs>
กูหลุด ตาตีใช่ไว้
บ่เล่นนะเมื่อ กินเองเนี่ยแหละเมื่อต้มนะเมื่อว่าดีกระเพาะดีกระเพาะสิลองเบิ่ง โอ้ มาเลย
แบบไหน
เอ้าใส่กระสอบตอนนั้นเลยแล้วแหละ
ชอบเลยบ่
โอ้ย หิวเอาเด้ ปิ่งหำมันนะ สองสี่หกเจ็ด
แตกมือหนึง
แตกหน่วยหนึ่งเนาะ โอ้แสดงว่า ตัวเทิกนี่ สี่โต้เนาะ แผนกเผาต่างหากแผนกเอือบต่างหากแผนก
กลัวต่างหากโอ้คักนะ
ชำระแผนกคั่วต่างหาก
เออใครเหรอ
แผนกไฟแผนกมันนะ
กับพวกเอือบอีหลีมันอยู่เฮือน
อืม
เอือบเอือบตัวนั้นเอือบบ่ได้หาตัวน่ะ
เรื่องนี้เพื่อน
บ่ยอกบ่ยอก
เวลาว่าอันนั้นก็
เพื่อความบันเทิง
แต่ว่ายามมันคุมเข้มกับไปล้างเอาไหมเนาะ
อืมมันจะละลายอยู่นะ
เอือบเกลือแบบให้มันถึกวิธี
<laughs> มันบ้านผุยแล้ว
นี่ จะได้ว่าได้เกลือบานปุ๋ย
อืม
นี่นี่ต้องกับบานปุ๋ย
อืมอืมมันจะเฮ็ด
บางคนน่ะนะ เห็นคนไปวานพุยตะบิดอยู่หน้าก็เด้อเนี่ยสิสอนให้ฟัง
อืม
เห็นเขาวานอยู่ที่นกำหนึ่งเฮ็ด
อืม
แชะแชะ
อันนี้
บ่เบิดจักเดือเป็นซ่า
อันนี้มาน้ำบ้านที่ทำได้พี่น้องบ้านเกลือ
คอยว่านั่นคอยกำเต็มกำคอยกระพุบาเดียวฮึมกระพุอันนั้นทั้งหนึ่งหันงานหนึ่งหันบ่ทั่ว
อืม อืมมันจะเฮ็ด
มันจะเบิดเลยเกลือเฮาเด้
อืม
นั่นได้เว้ยข้าเมื่อนี่ความรู้สึก
เดี๋ยวนี้วะ
อืม
เออ
ไว้อยู่บ่
ผมคิดจะมัวเติบอยู่
เมื่อเติบบ่โอ้เกือบตอนนั้นแพงไว้เนาะเอาไว้ไปใช้เที่ยวเนาะ
เออเขาป่านี่ไง้เนี่ย
โอ ใช้ไปไปพูดไปได้เนาะเกือบตอนเนาะ
เออ
ฮอดให้ฮอดแล้วนะทุกคนมาดิในผ่านเพิ่นสิเฮ็ดหยังอีกเลย
หึ
เฮ็ดหยังอีกเลยเฮ้ย
นี่บ่สิอันนั้น
หาแน่เอาเนาะ
กินเมียงกินเมียง
โอ้หาแน่กินเมียงอีกแล้วสิกินหยังหมักหมักตัวแห่
เออมาไอ้แห่
หมักแห่ว่าติ
มาไอ้แห่
อยู่อันฟังไทยบ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นหมักอีหยังนะตัวนี้เอ้าสิขอโฆษณาเพิ่นอีกเทื่อหนึงได้มันต้องโฆษณาเลยได้อันนี้สปอนเซอร์ตัวนี้
สปอนเซอร์วัดคุณภาพนะ
เออ ห่านผู้แซ่บผู้สาวเอ้ยเบิ่งเอาเด้อนี่เฮ็ดกินให้อยากเป็นเบิด
อืม
ตอนนี้ที่ไปตั้มเมียง
อืมอันนี้เพิ่นสิตำมายัง
ใช่มาเองมากอก
นี่
กินเมียงเด้อพี่น้อง
โอ
เกี๊ยวเกี้ยวเกี๊ยวกอก
้ ขนาดเลย
แหม่
เบิ่งติ
มันก็เป็นอย่างนี้
ขาเฮาบักหลายๆนะสิเบิดแล้ว
พอหันมาเลย
แต่นี่หาเดือนหกนี่ก็ยันเบิดเงาตัวนี้
มีแต่เพิ่นเอาบ่
เออ
ไม่ได้งวยงวยไปป่าได้บ่
โอ้บ่ธรรมดาตาม
โอ้ ชิมเบิ่งเด้อ
ชิมเบิ่งดิเห็นได้ตาได้กินบ่เออเฮียใช่นะฮันแหละ
ใช้สูตรเนี่ยเลยบ่เบิ่งเบิ่ง
คักอืมเอาผู้ประทานกินกันน้ำลายแตกแล้วแห่นะแห่นี่ก็พูดเอาพูดเอาแล้วนะไอ้ชอ
ทำเรือให้เฮา
เอาแล้วนะ
ปล่อยมันต้องล้างมันเสียมันจะมิน
เอาโลด
ต้องละ
โอ้
โอ้แน่นอนพี่น้อง
<laughs> โอ้เฮ็ดโลด
โอ้สูตรนั่นนี่บ่
อืมชุดนี้เตรียมคนมาโลด
ไอ้ไอ้ถ้วยย่าง คันถ้วยอันนั้นโอ้ย
อืมชุดนี้เตรียมคนมาถั่วเตรียมคนมาหลายๆ
ไอ้
เบียด
ซื้อหลายๆกับถ้วยดินฮะ
เบียดมันยังเขาล่าห้องอยู่ตัว
อืม โอ้ยพี่น้องมากินตำเมียงนะ
เขาเลยนะ อืม
สุดยอดสุดยอดประทานกินนะสุดยอดไปก่อนเลย
คืออะไรเพื่อน
ใครพูดอะไร
นี่แหละมันเป็นจีเอเหล่เว้ย
ใช้ประเด็กลาย
โอ้อืมสุดยอด
เอาพัง
สำเหือ
อืมจำเพื่อเลย
อืม อืม
พอก็เคยไปเมืองไทยมันก็กินหมากหนึ่ง
พามากอกเพิ่น
กินกับแดก กระเต้า
โอ้ ตั้ง โอ้ อืม
นั่งแจบอ่ะ
อืม
เห็ดแปลกๆเด้อพี่น้อง
อืม
กินมะกอก
เคยกินบ้างเบิ้งเพิ่นสิกรอบเป็นหน่วยอะไรพี่น้อง
อืม
ฟังเบิ้งเพิ่นสิกินบ่ในเหรอในมันจังได
เตรียมเด้อ
เก็บยัง
เตรียมสันหลัง
โอ้ย
นี่คือในมัน
อืม
อืมเบิ่งเฮาสิเฮ็ด
โอ้ แข็งด้วย บอกคือว่าจะได้เธอมากอก
เฮ้ยเดี๋ยวก็สิดอก
โอ้
ข้าออกประทัดนี่เนาะ มันผ่า
ปวดหัวยิบๆเอง
อืม
เป็นน้ำ กินหนู
หนูกระแต
อืม อืม
แม่นบ่ไทยคือมันตัวแปร
ไปจ้ะ
ถั่วยังคือภาษาไทยคือ
ตัวไล่มันไล่เด้อ
ถามไผ
ครับ
เจ้ายังบ่ฮู้จักบักตัวไผ
ตัวเฮานี่แหละ
อืมก็สิบ่ มัน นี่พี่น้องกินอีหลีเด้อบัด
โอ้ เดี๋ยวมันพุดเรื่องนี้แล้วเว้ย เอ้า
อยู่ไทยนี่ ขายกันนี่
โอ้
มันจะได้บาท
ตามจะมาถั่วเนาะ
อืมพวกไอ้แม่ค้าส้มตำ
อืม
อยู่บ้านนอกนะเคยก็ห้างเหรอ
เบิดหยัง
อืม
เตะทีมยังแรงมาก
อืม
หมูกองฮะ
อืม
ฮะเตะขึ้นโน่นเด้อไล่ลงขึ้น
สมควรแล้วจ้ะ
หาอยู่ไทยขายมั้ง คือ พวกแม่ค้าส้มตำเอามาเริ่มกอง
อืม
ไปบ่
แซ่บ
นายเฮาเนี่ยตำมันเดียว
ๆเดี๋ยวสิ ปั้นตัวแห้งก่อนนะ โอ้
เฮ้ก็
แห้งเกิน ตัวขอบ ให้ถุงยางมาไอ้แห้ง จองเลยถุงยางขอเด้อ เออไปธนู เดี๋ยวสิหาถุงยางเตรียมให้ครับ
นี่คนมัน
โอ้
เอามานำ
ทุกคน
แล้วคือแบง
กำลังแบง
เนี่ยชิ้นส่วนออก
โอ้เผื่อเฮาคุดไว้ได้เลย เอาไปไว้ทันตัวสิเอา มาต้ม
บ่
ฮะ
มันยังมาคัดบ่ถือกัน
โอ้ไม่จะไปไปขาย
เอามา มาสิเอาสิเอาไปนั่น
หนึ่งกินหูย
เนี่ยนั่น
เตะกันกับเมียนี่พิษกันเนาะ
อืม
ดูหมัก
บ่เว้าเรื่องกินเผือกดอกคัน
โอ้กบเฮากันนี่นะ ใส่อันนั้น ไอ้ยังรอบตัวนั้นเนาะรอบขวด
เออ
ไม่ได้เก่าโตนะทุกคน
ปกติกินตัวหนึ่งนะ
โอ้ คักคักคัก
ดีมั้ย
ขอบใจเด้อเจ็ดกิโลก็ นี่ในมั่วขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อ อืม
ทาลังเลยนนเนาะ
อืม
เย็นตังอ่ะ
การหา
เสียเด้อ
โอ้น้ำข้ามเว้ย
บ่น้ำตัวนี้
นี่แต่ประมาณน้ำเงิน น้ำคักอืม
น้ำข้ามมา
มันออกชมจะหน่อย
อืม
มือดำไปบายมาไอ้แห้ง
หาเว้ย
ผ้าฮะ
ทางหลังโตนี่ บ่ไผผ่าผ่า
ผ้าเฮาอยู่น้ำตัวตัว
เฮ้ยเขาสิเอาเมื่อ เมื่อเฮ็ดปืน
เออก็บ่ว่าดอก
ฟานคันนักเลงแล่นฟานทอด สองตียันกระบอก <coughs> คันนักเลงไล่ฟันสิชูเขานั่น พอดีเลยเขาเอาหัวเขาก่อนจึงถอดผ้าเอาน้ำลัง
โอ้ไปสมกับว่า สองคืนนะทุกคน มันนะ มันเติบอยู่
พอได้แบ่งกันเล่น
อืม คืออยู่ได้ล่ะ
มึงย่างตัวบน
ตัวอย่างอุณหภูมิไง
มึงใช้ของกินทำไม
อืม
หลังเลยจน
เอาครับ
ถึงหัวหัวมือจะฟ้องเนาะ
ขอแต่ว่า ขอแต่ว่าบ่พันมือเจ้าของก็พอ
เอาไปเอาได้หัวมือแบ่งให้ก็บ่เอาได้
แบ่งกันบ่เอาวะ
มันหอดรถแต่บ่มันยังคันเมาก็มีแต่ว่า หาเสือกคิงดีๆ
<laughs> ก่อนรถบ่มีเงินเด้
เออ
ฮอดบ่ได้ค่อยๆแค่ก็เฮ็ดเบรกเลยบัดนี้
อืม
เฮาทีแรกว่าสิไปแบ่งอยู่เฮือนนะแต่ว่า แบ่งอยู่นี่เพราะว่าเดี๋ยวสิให้เอื้อยกับน้อง แต่ว่าสิให้พ่อเฒ่าอยู่นี่นะพอดีสามพูด สิแบ่งให้มันอืม
มีสามขวดบ่
บอกคือเสี่ยวคนสีไปทางไหน เสี่ยวจ้ะ
สี่ไปทางใดทางไหนทางนั้น
ทางง่าย อยู่ทางไปปะเทาก็แล้วเดี๋ยวสิสี่ไปทางไหน
เออให้พ่อเฒ่า
ตัวนี้เอาพิเศษ
โอ
โอ้ยเอาน้ำกันแล้วนะ
อ่าบ่ได้บ่ได้ตัวเอาหัวเอาตัวได้
้ บ่ใหญ่ เออแม่นนั่นแหละแม่นเออ
แม่นบ่ นี่พี่น้อง
มันก็ลำได้ผู้ใดบ่เอา
ทุกคน หมูเอาให้นะถือว่าสมควรอยู่
อืมผู้ใด
อืม
กินหัวผู้ขั้วนี่กินเบิดกระต้นกระโตมัน
เออ หัวขั้วกินมันก็ต้องโตได้
มันมัน สิเอาน้ำ
โอ้เขียวมันเว้ย
สิเอาน้ำเฮาบ่
บ่นะมึงที่เขียวมัน
นายเฮาบ่เอาออกมาเขียวมัน
เอาไป
เอาไปนั่น
โตเอาเขียวโตออกเอาเขียวตัวนี้ใส่ เขาดี
โอ้ย
ตัดต้นไม้โลด
มันบ่คือกัดแต่หินวะเห็นบ่เขาว่าเอาแกนแขว เอาแต่แขวออกบ่กินแต่ก้อยนั่น
โอ้
โอ้ขอบใจขอบใจเด้อ
อืม
สิยำ
ครับครับ
สูตรมันนั่นแหละ
ขมอมมัน
นี่ นี่แล้วก็พอจึก ฮะทุกอย่างผม เนื้อหัวด้วย
เอาลงนะก็เลยไปเอา
เอาได้ไหมโยนเลย
ถุงยางปิดงุ่มหัวกัน
มึงเอาก่อนตัวลุง
โอ้เอาโตบักตี้นี่เฮา
เออได้เลย
นี่พี่น้อง เอาก่อนเลยเฮา สมควรอยู่ไหนล่ะ
กบโอ้ยพอดีงามเลยกบกันดิ
เมื่อ พอได้มาดาดปากจ้องเถาอยู่เฮือน มุ้ยเมียเฮา
โอ้
เอา
นี่นะพี่น้อง
กบ ขอเอาสองเอา
โอ้กบบ่
เจ้าคนละสาม
โอ้ขอบใจขอบใจใส่
อืมใส่กันเลย
พอดีเลยนี่ กินเหล้าแล้วก็แก้มนุ่นทางนี่นะ
นี่ไม่ปนตัวนี้
โอ้นี่นะหลายเติบอยู่เด้
อืม
นี่
พอวันนี้เฮา
อืม
วันนี้ใช้วันเดียวเลย ยังหนูได้บัดนี้
ยังนู้อีกนะ หลาย
ตัวเมื่อทางน้องล่าเลยวะ
เออ
เฮาสิฝากอันนั้นปลาหนูแหงเมื่อให้
รถ
ให้
ลูกสาวก่อน
เด้รถจักรอยู่ผม
ลูกวะ
อะไรจังวะ
เออ
เอารถก็ไปแฮะ
อ่ะ
ผ่าน
ต้องห่วงนะ
หลายปีเลย เป็นหาหกปีบ่ได้ไปไกลลูก ยันว่ามันอยากหนูนะ
อืม
หัวมันก็สิยาก
ยัน ยันว่ามันเบิ่งคลิปพอยันว่ามันอยากเลยสิฝากไว้กิน
มันก็สิยากแล้วบ่
ฝากมาให้แม่เฒ่านะแม่เฒ่าแล้วมัก
อืม
ให้ฝากมานำ หัวหน้าเพิ่นนี่แหละ คนบ้านเพิ่นเองนะหมอนี่
ลูกนั้นเพิ่นเนาะ
เออคันว่าอะไรกันแหละถ่ายถ่ายไม่เบิ่งนี่ได้คลิป พยายามไม่ถ่าย
โอ้ยเฮาสิบ่หานสิทายดอก เช่นว่ากัน
ฝากมาให้ลูกสาว
กล้าจะมาท้าทายคลิปเพิ่นมัน
โอ้มันลูกสาว
อืม
วายหรอ
ขนาด
คันผ้ามุมวิใส่เฮ็ดจะได้สิบุบไปทางใด ทีนี้เดี๋ยวสิแบ่ง
แล้วหรือเปล่า
ย่านปี
ให้ เออน้องแล้วก็
อืมเอา
เอื้อย
สิบ่แล้วจักเทื่อแล้ว
อันนี้พ่อเฒ่า แบ่งหลายมันสิเบิดนะมันสิบ่ฮอดเฮือน
โอ้
เอาซ้ำ พอหอมปากหอมคอก็พอนะ
บ่บ่เขาป่าเขาคอ
อืม เดี๋ยวหนูอีกคนละโต้ก็พอ บ่ให้หลายนะ
จบ
เบิดแล้วบ่
ให้หลายจนนั้นเขาว่าไปหาเล่นนี่นี่
เมื่อไหร่เอา เอา
โอ้นี่เนาะ
เอาไปเศษให้เลยนี่
โอ้
โอ้ก็มาเอาพิเศษอ่ะมาเพลง
เออมี
โอ้บ่นะบ่นะ
นะพิเศษ
เอาเอา
โอ
อ่ะมาแล้วนะ
้ยพิเศษจะมีแต่เฮาเลยเลยเอาขอบใจอีกแล้วสัส
<laughs>
<laughs> อยากว่ามาในหัวนะ
บ่ทนบ่ทนไปขอบใจ นี่พี่น้อง ไปขอบใจเลย
ไอ้ใช้ ใช้ทุกอย่างเขาเว้ย
เฮ้ย
เห็นปะ
คิด นี่ดิ
พอดีนะเฮารถชิกน้ำลัง มุนเบิดมุดยางกันได้มัด
ปุ่มใส่ไว้นี่ได้
ยังมีตัวดิบเนาะ
เอ้ยพูดอีกเลย
ปนกันก็ได้ติเนาะ
เออแล้วแต่นะแบ่งทำให้แห้ง เนาะ
อืม ชุดโตนะ
มาฝากให้ แม่แน่อยู่บ้าน
โอ้แมวแววว่ะมาลุมา สูงตัวนี้โตแหงกบก็มีหนูก็มี
มื้อนี้รอบนี้ครบเนาะ
เออครบ
โอ้นี่
พอมันจะไปหาไปตลอด
โอ้ตัวนี้คักพี่น้องเอ้ย
ว้า
ผ่านเลย
ยัง
ผักนังมัน
นู่วะ นี่เหรอ
อันนี้ใส่กระสอบแล้วเด้อตัวนี้
เอาเลยปะ
เปียกเด้
กระสอบเฮาเฮาเอาได้
กระสอบเอาใช่
นี่เด้
เอาเลยนะ
เจ้าก็มัดใส่กันพี่กับข่อยจะมัดจุ่มไว้
เออเออเออ
ใส่กระสอบข่อย
เออได้ได้
ถือว่าแบ่งลายลายนะทุกคน กลุ่มอยู่ ดีกว่านอนโต๊ดอยู่เหือนอยู่ได้
หมอนี่แฮงยันพ่อเฒ่าบ่ได้กินหมอนี่ ขี้มนูก็สิไปให้พ่อเฒ่านับแต่ตับมันเบิ่งนี่ติเจ้าว่า แนวบ่เมามันยุกเบิดนะหมอนี่บ่คิด
ปิดขี่เป็นขาให้พ่อเท้าซีนกินเอง
ข่อยยังบ่อยากคิดอยากฮักปานใดลูกเคยแบบนี้ แนวบ่เมาเอาโลด
เอา ใช้ใช้
พ่อเฒ่าบอก
เอาพวกเจ้าพิเศษคนละโต
เอาโลดเอาโลดข่อยเอาตัวนี้พอ
เอาเอา
ว่าโอ้ยให้เลย
เอาสาม
สอง สี่โต้นะทุกคนนี่
อะ
สี่โต้
ตัวสมควรอยู่
วันนี้ก็สี่ในพานใหญ่สาม
ก็สามเลยที่ว่าสี่ใส่
ใช่
สาม
สี่
สามนี่ข่อยเจ้านี่ โอ้นี่จะว่าสี่สี่
คนนี้ยากิซอนะ มาเล่นมาเล่น
เดี๋ยวกันนั่นแหละเพื่อความ
เอา
เออ
เอา ตัวนี้ก็ลงไปอีก ใส่มันเรียงเลย
เนี่ยเผือกซองหัวเอาบ่ว่าเอาไว้ซะว่าไว้เอาซะ
ละตัวนี้
แบ่ง แบ่งอีกรอบหนึ่ง
แดงอีกรอบหนึ่ง ตัวนี้เป็นเท้าเขียว
คนในนี้ คือว่า
คนแนวนี้หันหักกว่าเถาตะได้เด้อ
เออ หักเบิดมอน
หัก
เท้าเขียว ยังประกบต้องยกเอาอีก
อืมเห็นบ่
ยังประกบกัน
จกนะ ไว้จุกคุยออกมาบ่ได้เบิ่งนำเลย
อ๋อครบมาดิ
ขี่ผู้ขี่ป้าเออใครอยู่รอกไปขี่โนวายให้เพิ่นน่ะบ่ปานใดเว้ย
เอา ตัวนี้พูดอีกต่างหากนะพูดเฮ้า เดี๋ยวไปหาแบ่งให้ก่อนโอ้มาเป็นเบิด ออกแล้ว โอ้ดูเห็นยังนี่อะไรก็เบิกนี่โอ้ไม่อู้ก็ออกมาอ๋อ
กินข้าวอยากข้าว
ได้ยังกิน
กินหมูไปได้ให้
โอ้ยยังนี่เอ้านี่กิน
ขอบใจหลายๆแห่งบะหมี่แนวกิน
หนู หนูบ่แม่นหมู <laughs> ได้เมนตัวหนึง
โอ้
โอ้ย
แทนคิด
หัวนั้น
ว่ามื้อแรงนี่สิแกงหยังให้แม่อุกินหมูแล้วก็บ่อยากไก่แล้วก็บ่อยาก
นอนจังได้ล่ะบัดนี้นอนในนี่นี่บ่หนาวบ่โทบ่
เดเฮ็ดให้ละผ้าย่างคุ้มไว้
โอ้เมื่อก่อนสิเอาไปให้แม่ดาวอีกมาเถียงเอื้อยนะมันนี่โอ้เราบ่อยู่นะทุกคนบ่อยู่ก็จะห้อยปลาแบบนี้นะนี่นะเขาก็จะห้อยปลาแบบนี้แหละนี่นี่ได้อยู่ดอกคือจะเห็นอยู่ดอกเรือตัวนี้ไปให้แม่เฒ่านะไปให้น้องของแม่เฒ่าขึ้นรถเว้ยขึ้นวิโก้เขาเนี่ยเฮาอึบซื้อวิตามินให้หัวหน้าเพิ่นก่อนจักหน่อย <laughs> บำรุงร่างกาย โอ้แปะโป้ไว้เด้อขายมันไปแล้วจะมาจ่าย <laughs> โอ้ชวนหัวหน้าเพิ่นบ่กินเบียร์นะทุกคน
เรานะต้องมา
เพิ่นเอาเหล้าเพิ่นบ่มักเบียร์นะ
โทษโทษ
ดีแพงเอ้าชนแล้วแม่ยังมามัดไว้เอาเลย
โอ้เอาหัวนี่ว่าชนบัดแกอันนี้
อืมกินแก้เมื่อย
นะชนไปชนนะ
เปลี่ยนโชเฟอร์นะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ยกแล้วเพิ่นเป๊กเอา
เปลี่ยนไปดอกแกเมื่อย
เฮ้ยดีนะเว้ยรถสิบล้อนะเว้ย
รถสิบล้อได้
อยากว่าเป๊กมาแฮะ
เขาหันเล็กเล็กเล็กหุบเลยเด้อเฮานี่นั่งหุบเลยสิบอก
เออแก้เมื่อยนะทุกคนแก้เมื่อยแก้เมื่อยได้ไหม
โอ้บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องที่รถไทยมาแต่ป่า
แก้เมื่อยแต่ว่าไม่มีเงินจ่ายเขาดอกแป๊บปุ๊
รถมันแล้วก็คือตายว่ะ
ขายมันไม่เท่าคนแล้วจึงจะมาจ่ายเราตากแห้งละปานนี้ พี่น้องนี่หมูปลาอยู่คำแค้นระดับนี้นะ
มาแล้วพ่อคือผมหอย
หม้อนี่ก็รถน้ำมันเบิดนะเติมแก้วหนึ่งบ่ฮอดนะคากับนี่เบิด
เติมเติมมันคนวันนี้
โอ
มันรถบ่หอยน้ำมัน
้ยยังมันคักนะ
ยังยังอยู่ประมาณจักเม็ดวะ
นี่เที่ยงอยู่นี่ใกล้ๆนี่
เออเลี้ยวเห็นน่ะ
ประมาณร้อยเมตรนะ
โอ้เนาะ
เบิดก่อนโอ้ยยังอ่ะนี่
จะไปแล้ว
เฮ็ดรถ
เดี๋ยวพาลาโมหูอื่นแล้ว
โอ้ยโว้เบิดสองป่องเลย
ยังกล่องนึงกล่องนี้ไว้กินผู้เดียวไว้ไปกิน
โอ้ เอาไว้กินผู้เดียวอีก เอาเก็บของไปของมันเว้ย
โอ้ยเนาะผู้นี้กระเทินเนาะอย่าลืม
โอ้ นายพรานใหญ่เก็บผักให้นะโอ้
นี่เฮาบ่ได้ฝากไปเด้อฝากให้ลูกสาวเฮา
โอ้ขอบใจขอบใจ โอ
แปดปี้แล้วบ่ได้พ้อกันนี่
ฝากให้ลูกสาวอีก
เออจันเขาพานกินก็บ่จักเลยแต่เขาบ่ได้ฝากจักเทื่อ
โอ้
แต่เฮาบ่ได้ใส่ยาบูยามาดอก
โอ้
เพราะว่าเฮาบ่แม่นคนในนั้นนะ
โอ้นี่บอกฝากลูกสาวจักโตเว้ยนี่
คนฮักเดียวใจเดียว ฮะ ที่
โอ้
ให้ลูกสาว
ให้ลูกสาวกกเนาะ
จักว่าสิกินบ่เออลูกสาวกกเมียกกนะ
อยู่ทางลาวนะ
กินพายาก็กินนะ
โอ
บาง้ทียันมันบ่กินบ่จักแล้วยันบ่เคย
พากัน
โว้ยมันสิจงบ่ติแต่น้อยโพด
กิน บ่พอนี้แต่นั่นแหละ
<laughs>
ยันมันบ่กินก็มี
โอ้อันนี้เพิ่นฝากให้ลูกสาวเพิ่นนะทุกคน
เอาลูกสาว
ในพานลาโมเพิ่นฝากให้ลูกสาว เอาเมื่อเขาก็สิแวะให้เลย
อันว่าเป็นไปได้นี่เอาสัก
โอ
สามสี่ภาพ้ไปเด้อเอาให้เนี่ย
อยากได้ภาพบ่
เป็นไปแล้ว เลือดจีไปแล้ว
โอ้สี่โต้สี่ภาพคุณว่า
โอ้จากแรกคันโมจะให้ทายว่ายันมุมให้ทาย
ยันบ่ทายดอกอีหลาน
เดี๋ยวนางเรียนอยู่นี่จะเข้านะทุกคนยังตะเวนลายเมื่อก็จะมาใครลายงัวลายควายก็ชออีก
โอ้ นี่นี่นะเขาว่าผมเขาอยากฆ่าทิมหมดเลยเคยเนี่ย
แน่
ไล่เลี้ยงไปบัดทุกอย่างเออ
เอาเมื่อคำก็มีแต่คืนเฮือนลางจีนเขามานอนเลย
เออให้มันได้กันแหละ
ขำเนาะ
โอ้ย
บ่ต้องตื่นประมาณเจ็ดแปดโมงนี่พอเฒ่าแต่งพระเขาไว้เอาเด้อเด้อ
น่าบ่เอาก็นอนเลย
นอนเลย
เอ้ย
กันเมื่อคำ
แล้วแล้วหมอนี่เห็นเขาจะว่าเห็นบ่คันเอาคนโง่แค่แน่ยังว่าเอาคนฉลาดนี่
โอ้
กูบ่อยากว่าคนฉลาด
นี่นี่บ่ อ้าวทุกคนวันนี้เฮาก็สิเมื่อนะ
ใหญ่ใหญ่ไปปักเทเลย
แต่ว่าคลิปเฮาก็สิจบเพียงเท่านี้นะทุกคน มีแต่ขอขอบใจหลายที่ติดตามรับชมโอเคถ้าติดตามกันคลิปต่อไปนะเฮาสิลงไปห้วยสั้นพุ่นแหละบาดนี้
ตอนนั้นบ่ฮอด
สิมาเลยจะได้กระทาลุ้นกันคลิปต่อไปนะ